กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็จะขอถ่ายทอดโอวาทธรรมดีงามของครูบาอาจารย์ ท่านพระอาจารย์สุธรรม สุธัมโม วัดป่าหนองไผ่ ในหัวข้อธรรม คำว่าบังเอิญนั้นไม่มี ลูกพุทธบุตรประเสริฐศิริปรีชาวุฒิขอน้อมก้มกราบแทบฝ่าพระบาทองค์สมเด็จพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา องค์สมเด็จพ่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ ท่านทูตสวรรค์ ทีมจุดช่วยเข้าพระนิพพาน และผู้คุมกฎแห่งกรรม กราบครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน น้อมกราบท่านพระอาจารย์สุธรรม สุธัมโม น้อมกราบพี่วันชิตาวันชานนท์ กัลยาณมิตร กัลยาณธรรม และทีมงานบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกๆท่าน กราบสาธุ สาธุ สาธุ หัวข้อธรรม คำว่าบังเอิญนั้นไม่มี พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า คำว่าบังเอิญนั้นไม่มี ไม่มีคำว่าบังเอิญเกิดมาเป็นคนสวย บังเอิญเกิดมาเป็นคนมีผิวพรรณสะอาดสะอ้าน มันต้องมีที่ไปที่มา เพราะเช่นนั้น ภพชาติที่มันสืบต่อกันมาเนี่ย มันให้ผลมาตลอด คิดดูว่า คนเราเกิดมา มันอยากเหมือนกัน มีใครอยากเกิดมาขี้เหร่ไหม ไม่มี มีแต่คนอยากเกิดมาสวยงาม อยากเกิดมาเฉลียวฉลาด อยากเกิดมาร่ำรวย ถ้าคนเกิดมาด้วยอำนาจแห่งความอยากนั้น มันต้องเกิดมาได้เท่ากัน แม้แต่พ่อแม่เดียวกัน มีลูกเกิดมา 2 ถึง 3 คน ยังสวยไม่เท่ากันเลย ทั้งที่อยากให้เหมือนกัน ลองเอามายืนเทียบดู ยังสวยไม่เท่ากัน ฉลาดไม่เท่ากัน รวยไม่เท่ากัน ที่มันไม่เท่ากัน เพราะมันสั่งสมบารมี สั่งสมบุญ สั่งสมบาปมาไม่เท่ากัน ถ้าสั่งสมบุญมามาก มันก็ให้ผลในทางบุญตามกำลัง ถ้าสั่งสมบาปมามาก มันก็ส่งผลในทางที่กดลงต่ำ อาจจะขี้ริ้วขี้เหร่ ไปจนกระทั่งถึงพิการเลยก็ได้ มันไม่มีใครอยากทั้งนั้น มันเกิดจากกรรมบันดาลให้ เหมือนกับคนที่ต้องเข้าคุกเข้าตาราง มันไม่มีใครอยากเข้าคุกเข้าตารางหรอก แต่เมื่อสร้างกรรม ที่ส่งผลให้ต้องเข้าคุก มันก็ต้องเข้าคุกเอง แต่ถ้าพวกเราไม่ได้สร้างกรรม ที่ต้องส่งผลให้เข้าคุก แม้จะอยากเข้า มันก็ไม่มีใครให้เข้า ในหลักศาสนาพุทธ ท่านสอนไว้ให้เชื่อเรื่องกรรม กรรมจำแนกสัตว์โลกให้ปราณีต หยาบละเอียด แตกต่างกัน ทำกรรมอะไรไว้ คำว่าไม่ได้รับผลกรรมนั้นไม่มี เราทำกรรมดีในขณะนี้ แล้วเรายังไม่ได้รับผล เราอาจจะคิดว่า มันก็ไม่มีอะไร แต่ทำไปแล้ว ถึงมันไม่ให้ผลในบัดนี้ มันก็ยังซ่อนไว้อยู่ เหมือนกับเราไปใส่ปุ๋ยรดน้ำต้นไม้ เราใส่ปุ๋ยใส่น้ำลงไป เหมือนกับว่ามันหายไป หายไป เหมือนกับว่ามันไม่ได้อะไร แต่ในขณะที่มันหายไป มันไม่ได้หายไปแบบหายสาบสูญไป แต่มันไปซ่อนอยู่ในต้นไม้ พอถึงวันดีคืนดี ควรแก่การแตกดอกออกผล มันก็แตกดอกออกผลมาให้ชื่นใจ นี่แหละคือผลที่เรากระทำ เพราะฉะนั้นอันนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า กรรมชั่วแม้แต่นิดเดียว อย่าอาจหาญอย่าไปกล้าทำ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า เหมือนกับไปกำหญ้าคาไว้ในมือ มันบาดมือได้โดยแท้ พอถึงเวลามันก็จะให้ผล ให้ผลแล้วมันแก้ไม่ได้ ถ้าพวกเราไม่นอนใจแล้ว ให้เชื่อเรื่องกรรมว่า ทำกรรมดีได้ดี ทำกรรมชั่วได้ชั่ว ก็ขอจบโอวาทธรรมดีงามของท่านพระอาจารย์สุธรรม สุธัมโมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ บุญกุศลใดที่เกิดจากการเผยแผ่ธรรมในครั้งนี้ ลูกขอน้อมบุญนี้ถวายต่อทุกพระบาททุกพระองค์ณแดนทิพย์นิพพาน ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอทุกพระบาททุกพระองค์เมตตารับบุญกุศลของเหล่าลูกหลานนี้ด้วยเถิด และขอให้บุญนี้มีอานิสงส์ให้ถึงทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังคลิปนี้ให้ได้เจริญทั้งทางโลกเจริญทั้งทางธรรม ให้ได้กลับบ้านนิพพานในชาตินี้ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด หากยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานก็ขอคำว่าไม่มีไม่รู้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่หาจากพวกภัยไข้เจ็บ ไม่ได้ช่วยเหลือคนไม่สำเร็จจงจะมีในเหล่าลูกหลานทุกคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ